สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมงานช่องทันเหตุการณ์ เราก็มีข่าวสารมาอัปเดตกันอีกเช่นเคยนะคะ เรียกได้ว่าเปิดตัวเป็นแฟนกันอย่างเป็นทางการแล้วหรือเปล่านะสำหรับคู่รักป้ายแดง อย่างแอฟทักษอรกับนนกุลชานนท์ที่ทำเอาคนดูเลือกไม่ถูกว่าจะดูซีรีส์หรือจะดูความหวานนอกจอของทั้งคู่ทำเอาแฟนๆเกือบขิดกันไปข้างหนึ่งเลย เมื่อแอฟทักษอรกับนนกุลไลฟ์สดคู่กันครั้งแรก ดินเนอร์ออกงานด้วยกันหวานฉ่ำทำแฟนๆจิกหมอนแทบขาด เมื่อนนกุลโพสต์ภาพคู่แอฟทักษอรโปรโมทละคร on air ตอนแรก แถมอวดโมเมนต์หวานควงคู่ไปงานด้วยกัน พร้อมระบุแคปชั่นว่า ฝากน้องเชนกับพี่หยินด้วยนะครับคืนนี้ หารักด้วยใจเธอ Find Yourself แต่แค่นั้นยังไม่พอ ไลฟ์คู่กันหวานฉ่ำ โดยแอฟบอกว่า นี่จะเป็นดินเนอร์แรกที่เราดินเนอร์กันสองคน นนกุลถึงกับถามสองคนจริงเปล่า แอฟก็บอกว่าสองคนแบบ on air และในไลฟ์สดบางช่วงนนกุลบอกแอฟว่า ไหนกินข้าวโชว์ แอฟรีบแย้งขึ้นมาว่า ทานข้าว นนกุลก็รีบบอกว่าขอโทษครับทันทีทำเอาแฟนคลับแชร์ไลค์กันรัวๆ แซวว่าหวานยิ่งกว่าในจอหวานจนมดขึ้นทำคนดูเขินตัวม้วน แถมยังขอให้ทั้งคู่มาไลฟ์บ่อยๆ เพราะมีผลต่อใจสุดๆ แถมในไลฟ์สดแอฟทักษอรมีเอาหัวไปซบไหล่นนกุลเบาๆด้วย ไม่รู้จะฟินกับซีรีส์หรือนอกซีรีส์ดี งานนี้ทำเอาแฟนๆที่ได้ดูไลฟ์สดของทั้งคู่ ต่างก็เข้าไปถล่มคอมเมนต์กันรัวๆ อาทิเช่น สังเกตว่านนกุลแกล้งพูดคำว่ากินข้าว เพราะรู้ว่าแอฟจะเบรก สายตารอดูว่าแอฟจะว่ายังไง มือนนกุลอยู่ไหนนะ เห็นอนาคตจรวดเลย เขาคุยกันแต่เราเขิน คู่แม่แอฟนนกุลก็หวานค่ะ แรงบันดาลใจในการหาแฟนเด็ก เป็นคู่ที่น่ารักจริงๆนะ ดูเขารักกันมากอ่ะ ยิ้มตามเลย ความสุขของเขามันทะลักออกมาให้เราเห็นเลยอ่ะ เติมเน็ตมาดูคนรักกัน ฉันกรี๊ดทั้งไลฟ์งานคู่ครั้งแรกหวานฉ่ำ แม่แอฟมีแอบพิงอิงซบไหล่นนกุลด้วย ตกลงเป็นแฟนกันเถอะค่ะ ฉันรองานแต่งค่ะทุกคน วันก่อนกวนเพื่อนวันนี้ดินเนอร์ on สด ฉันเขิน ทำไมไม่รู้แต่เขินมาก บรรยากาศมันหวานหวานยังไงไม่รู้ ทานข้าวสองคนแบบ on air ดูแล้วเขินไม่ไหว น่ารักหวานฉ่ำๆมากค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ